สวัสดีครับผม พาท่านผู้ชมเข้าสู่ ช่องมานพ Channel นะครับ หลังจาก เสร็จงานแล้วนะครับพี่น้อง พามา ชมรถไถนะครับ คันแรงครับ ตัวนี้น่าจะเครื่อง ตัวยันมานะครับ รถอีแต๊ก ไปได้ทุกที่ครับคันนี้ เครื่องน่าจะเป็นเครื่องของยันมานะครับ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ แต่ตัวโครงนี่ไม่แน่ใจนะครับว่า ว่าจะเป็นของ รุ่นไหนครับตัวโครง แต่เครื่องนี่เป็นของยันมาแน่นอน ก็ บรรทุกได้หลายตันเหมือนกันนะครับพี่น้อง เครื่องดีครับ คันแรงคันแรง ยันมาครับยันมา ตัวยันมาครับ เครื่องดีครับนิ่มดีครับเครื่อง ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับขนข้าวขนของครับ ยันมายันมา น่าจะเป็นของ โตโยต้านะครับ ตัว โครงคันสีนะครับ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกด ไลค์กด แชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ